สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ วันนี้ก็ เราจะได้มาดูเกี่ยวกับ นะครับร้านหนังสือออนไลน์กันบ้างนะครับว่า มี อะไรน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับก็ใครคิดก่อนทำก่อนนะครับหรืออะไรยังไงนะก็ค่อนข้างจะมีความได้เปรียบอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับได้ขอหุ้น เมฟเข้ามานะครับก็ กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ซึ่ง ลักษณะของธุรกิจเมฟเนี่ยก็เขาเป็นผู้จัดจำหน่ายหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับหนังสือเสียงอย่างนี้นะครับ Audio Book E-book ต่างๆนะครับรวมทั้งอุปกรณ์การอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-reader แล้วก็ การบริการที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งถ้าในมุมมองของ ตลาดหลักทรัพย์นะครับช่วงที่เข้ามาปีหกหกก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะร้อนแรงนะครับร้อนแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเรานะครับวันนี้เราจะพิจารณาสองส่วนก็คือในส่วนของปัจจัยพื้นฐานตัวเลขนะครับงบการเงินนะครับตามแฟกต์ชีตนี้แล้วก็เราอ่านค่านะครับหรือตีความแปลความหมายตามตัวเลขนะครับ แล้วเราก็จะไปดูในส่วนของเทคนิคด้วยนะครับในส่วนของกราฟราคานะครับ price action อะไรต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ประกอบกับราคาหุ้นณปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก้าวลงจากราคา ไอ พี โอ มานะครับ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบเนี่ยตอนนี้มันลงมาอยู่ในกรอบล่างๆของห้าสิบสองสัปดาห์นะครับก็คืออยู่ในช่วง สิบแปดบาทสามสิบ ถึง สิบเก้าบาทณณปัจจุบันวันนี้นะครับวันนี้วันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูในส่วนของ ตัวเลขกันก่อนนะครับว่า ตัวเลขในส่วนของงบการเงินเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง Market Cap ก็เป็นขนาด เล็กขนาดกลางนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราใช้มุมมองไหนถ้าเรามองว่าหุ้นขนาดเล็กเนี่ยอยู่ที่ Market Cap หมื่นล้านลงไปอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นหุ้นขนาดเล็กแต่ถ้าเรามองว่านะครับ small cap อยู่ที่ สองพัน ล้านลงไปอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะเป็นขนาดกลางนะครับคราวนี้ในส่วนของ หุ้นนะครับ Market Cap ไม่ถึงหมื่นล้านนะครับ เดี๋ยวเราจะดูตัวเลขที่นะครับทำให้เราตัดสินใจได้ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นเด็ดขาดดีมากอะไรเงี้ยก็คือตัวเลขของ EBITDA นะครับ ตัว EBITDA เนี่ยเมื่อเทียบกับมูลค่ากิจการนะครับราคามีส่วนลดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ เอ็ม โอ เอส ตรงเนี้ยนะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ อืมซึ่งมันเอาแน่เอานอนยังไม่ได้ เพราะว่าเรื่องของกำไรก่อนต้นทุนทางภาษีนะครับ ต้นทุนทางการเงินมีมีเรื่องของดอกเบี้ยภาษีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับค่าเสื่อมราคาเนี่ย เราไม่สามารถที่จะยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าหุ้นตัวเนี้ยนะครับมันจะทำอัตรากำไรในระดับ ได้เท่าเดิมทุกปีนะครับหรือมากกว่าอย่างนี้นะครับงั้นตรงนี้เราก็ใช้ตัวเลขอื่นประกอบด้วยนะครับคราวนี้ในส่วนของ ในส่วนของหุ้นตัวเนี้ยนะครับเขา ไอ พี โอ เข้ามาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช่ไหมครับ ปีนี้ หกสิบแปด ก็ได้สองขวบนิดๆนะครับย่างเข้าปีที่สามนะครับ ถือว่าเป็นการฉกฉวยโอกาสทางธุรกิจได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับของ ของอะไรครับ บี ทู เอส นะครับ บี ทู เอส จำกัดเนี่ย บี ทู เอส นะครับถือว่าเขาเขาก้าวได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นการสร้างธุรกิจมาขายได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับขอชื่นชม บี ทู เอส เลยนะครับก็คือต้นทุนของเขานะครับต้นทุนของเขาแค่ห้าสิบสตางค์อย่างเงี้ยนะครับแต่เขาขายได้ถึงยี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะครับยี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์แล้วก็ราคาขึ้นไปสูงสุดเนี่ยสี่สิบเก้าบาทอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆลองคำนวณดูว่าสี่สิบเก้าบาทเนี่ยนะครับมันเป็นหุ้นกี่เด้งของ บริษัท บี ทู เอส จำกัดนะครับเนี่ยครับอ่าเนี่ยครับพูดถึงหุ้นใหญ่นะครับมีร้านหนังสือด้วยอะไรด้วยนะครับเรื่องของ ร้านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วคราวนี้ก็มาต่อยอดนะครับ ธุรกิจเรื่องของ อีบุ๊กเนี่ยนำเข้าตลาดนะครับร้านหนังสือเป็นเล่มๆนะครับเป็นหน้ากระดาษเนี่ยก็ขายอยู่ตามห้างอะไรต่างๆแต่คราวนี้นะครับพอเป็นเรื่องของออนไลน์ตรงนี้นะครับเป็นการเขาเรียกว่าเชื่อมต่อระหว่างกระดาษนะครับหนังสือกระดาษไปหา อีบุ๊กอะไรต่างๆนะที่มันอยู่ในตัวออนไลน์ซึ่งผมก็เป็นลูกค้าอยู่หลายเล่มเลยทีเดียวนะครับหลายเล่มเลยทีเดียวก็สะดวกอยู่นะครับเราไม่ต้องพกพาหนังสือเป็นเล่มๆแล้วคราวนี้เราก็ มีหนังสือนะครับเราก็สามารถที่จะไปเปิดอ่านตรงไหนก็ได้นะครับ คราวนี้ก็ ในส่วนของตรงเนี้ยนะครับถ้าจาก ไอ พี โอ เนี่ยนะครับเพื่อนๆลองเอายี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดเนี่ยหารสองนะครับยี่สิบแปดหารสองก็เป็นห้าสิบหกเด้งเห็นไหมครับอ่าเขาสร้างธุรกิจมาเนี่ยนะครับเขาฟอร์มตัวมาเป็น เอส เอ็ม อี อยู่นะครับทุนจดทะเบียนนะครับทุนจดทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวเราดูหลักฐานกันเลยนะครับทุนจดทะเบียนของ เอส เอ็ม อี ตัวเนี้ยนะครับแค่ห้าล้านบาทเองเห็นไหมครับห้าล้านบาทเริ่มจากห้าล้านบาทเนี่ยครับแล้วคราวนี้เขาก็ฟอร์มตัวนะครับฟอร์มตัวนะครับ ก็คืออ่าห้าล้านบาทเนี่ยอยู่นอกตลาดอยู่นะครับห้าล้านบาทนะครับแต่เขาสร้างกำไรสุทธิไปถึงสองร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านเพื่อนๆลองคิดดู ทุนจดทะเบียนของ เอส เอ็ม อี ตัวนี้อยู่ที่ห้าล้านลงไปเนี่ยเรียก เอส เอ็ม อี นะครับ อันนี้ยังอยู่นอกตลาดอยู่นะครับปีหกสี่ปีหกห้าก็ยังอยู่นอกตลาดอยู่นะครับถ้าจะ ถ้าจะเข้านะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็ต้องนะครับห้าสิบล้านบาทขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับเซ็ตเนี่ยนะครับก็เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับว่าถ้าจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับทุนจดทะเบียนชำระแล้วนะครับถ้าเป็น เอ็ม เอ ไอ ก็ต้องไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านบาทขึ้นไปเงี้ยนะครับก็เขาก็ต้องเพิ่มทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับในส่วนของ ตลาดนะครับเซ็ตเนี่ยเท่าไหร่เพื่อนลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับในส่วนนี้คราวนี้นะครับพอเพิ่มทุนนะครับแล้วก็จะนำเข้าตลาดนะครับเห็นไหมครับเขานะครับสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่เขานำมาจำหน่ายเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นไปแค่นิดเดียวเองนะครับนิดเดียวเองก็คือทุนจดทะเบียนชำระแล้วนะครับแค่พูดง่ายๆก็คือประมาณสิบเอ็ดล้านเองนะครับฉะนั้นแล้วในส่วนนี้นะครับเออเขาเอามาขายแค่นิดเดียวเองนะครับแต่ว่าสามารถที่จะ กินกำไรได้เยอะมากนะครับแสดงว่าเขาก็เห็นเห็นโอกาสตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ ทุนแค่ห้าล้านนะครับแต่ทำไปได้กำไรสุทธิเนี่ยนะครับภายในปีหกสี่ปีเดียวเนี่ยสองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านเนี่ยนะครับโคตรเยอะเลยนะครับกำไรนะครับ อันนี้ในส่วนของปีหกห้าก็ขยับขึ้นมานะครับปีหกหก หกเจ็ดนะครับอ่าแล้วอันนี้ปีหกแปดนะครับปีหกแปด คิว หนึ่ง อันนี้ในส่วนของอ่าตัวเลขตรงจุดนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆนะครับ เราดูจากตรงนี้นะครับแล้วถ้ามันนะครับยี่สิบแปดบาทเนี่ยเขากำไรไปห้าสิบหกเด้ง นะครับแล้วราคามันขึ้นไปสูงสุดสี่สิบเก้าบาทเนี่ยเพื่อนๆว่าเอาสี่สิบเก้าหารสองนะครับลบออกไปห้าสิบสตางค์เอาสี่สิบแปดก็ได้ง่ายๆนะครับสี่สิบแปดหารสองเป็นเท่าไหร่นะครับก็เก้าสิบหกก็แสดงว่าเก้าสิบเจ็ดเด้ง นะครับเก้าสิบเจ็ดเด้ง เอออย่างนี้นะครับเก้าสิบเจ็ดเด้งเห็นไหมครับสร้างมาไม่กี่ปีแต่เอามาขายเนี่ยได้กำไรเยอะมากนะครับก็คือ เก้าพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเพื่อนๆอยากได้หุ้น เก้าพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หานะครับอะไรที่มันเป็นเทรนด์นะครับของธุรกิจแล้วก็สร้างมาขายในตลาดหลักทรัพย์ได้เลยนะครับฟอร์มตัวอยู่ข้างนอกสักหลายๆปีนะครับสักห้าปีนะครับถึงสิบปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอามาขายแล้วได้เก้าสิบเด้งเนี่ยเพื่อนๆว่าโอ้โหปกตินะครับเออถ้าปีละหนึ่งเด้งเราคำนวณว่าถัวเฉลี่ยนะครับอ่าได้สักสิบเด้งเนี้ยเราสร้างธุรกิจมาสิบปีนะครับเอามาขายได้สักสิบเด้งนะครับมันก็ปีละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะครับมันเหมือนกับเพื่อนๆซื้อหุ้นหนึ่งตัวแต่อันเนี้ยเก้าสิบอย่างเงี้ยนะครับถ้าเขาสร้างห้าปีแล้วเอามาขายอย่างเงี้ยแล้วมันขึ้นไปนะครับเก้าสิบเจ็ดเด้งอย่างเงี้ยเพื่อนๆว่าคุ้มไหมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คืออ่าถ้าเราสร้างธุรกิจไปขายเนี่ยนะครับง่ายกว่าเล่นเล่นหุ้นไหมนะครับหุ้นก็ต้องอาศัยความรู้ที่แบบทุ่มเทหน่อยนะครับ เราดูในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ บี ทู เอส เนี่ยถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ้าของนะครับลำดับที่สองที่สามที่สี่ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของหุ้นนะครับ เมป นะครับ e-book นะครับการจ่ายปันผลก็ค่อนข้างจะน่ารักเลยทีเดียวนะครับปีแรกก็ห้าสตางค์เองปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับหกสิบห้าสตางค์แล้วก็ปีล่าสุดนะครับ บาทนะครับบาทสิบสตางค์ การปันผลในลักษณะนี้นะครับมันก็มีเหตุผลอยู่ก็คือต้องนะครับฉกฉวยโอกาสในการที่จะ ดึงเงินออกจาก ดึงเงินออกจากกำไรตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเรื่องของภาษีนั้นนะครับมันมันต่ำนะครับก็คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เองภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับอย่างผู้ก่อการผู้จัดตั้งบริษัทนะครับต้นทุนเขาห้าสิบสตางค์ นะครับ ต้นทุนเขาแค่ห้าสิบสตางค์และจ่ายปันผลนะครับหนึ่งบาทสิบนะครับอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับมันก็สองร้อยยี่สิบนะครับ เออเท่าไหร่นะครับ อ่าสองร้อย สองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่สองร้อยยี่สิบนะครับ อ่าเราลองคำนวณดูนะครับลองคำนวณดูว่า เอา หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับหารด้วย จุดห้านะครับคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับก็คืออยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเห็นไหมครับปันผลแค่ปีเดียวเขาได้ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็คืนทุนตั้งนานแล้วนะครับคืนทุนตั้งนานแล้วเพราะต้นทุนเขาถูกนะครับต้นทุนเขาแค่ห้าสิบสตางค์นะครับปันผลปันผลอ่าสามปีเนี่ยนะครับเขาได้ทุนคืนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอย่างนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของผู้ก่อการนะครับอย่างบาทกว่าๆเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบ อ่านะครับน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับในการจ่ายปันผลก้าวกระโดดแบบนี้นะครับจากหกสิบห้า ห้าสตางค์นะครับโดดไปหกสิบห้าอย่างเงี้ยนะครับ ปันผลแบบก้าวกระโดดเนี่ยอันนี้เพื่อนๆต้องระวังนะครับแล้วจากหกสิบห้าเนี่ยมาขึ้นมาบาทสิบอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆอย่ามองแค่กำไรสุทธิอย่างเดียวนะครับต้องมองตรงจุดนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเนี่ยนะครับจากห้านะครับ จากห้าสตางค์แล้วเพิ่มมาเป็นเจ็ดอย่างเงี้ยเพิ่มมาเป็นแปดเพิ่มมาเป็นสิบเอ็ด เพิ่มมาเป็นสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบค่อนข้างจะยั่งยืนกว่าค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่ถ้าการปันผลรูปแบบนี้ก็คือค่อนข้างจะอันตรายนะครับสำหรับนักลงทุนโดยทั่วไปนะครับ คราวนี้ในส่วนของ การสร้างผลตอบแทนถ้าปันผลอยู่ในระดับนั้นได้อย่างสม่ำเสมอต่อไปอีกสักสิบปีนี้มันก็น่าสนใจนะครับมันก็น่าสนใจแต่ต้อง ดูความเป็นไปได้ในอนาคตนะครับมันเป็นไปได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆจะต้องมองไกลๆหน่อยนะครับในส่วนของ นะครับอัตราส่วนทางการเงินนะครับที่เราจะพิจารณาสม่ำเสมอก็คือเรื่องของงบดุลนะครับอัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงินนะครับอยู่ในระดับนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับสองขึ้นไปนะครับ ซี อาร์ เนี่ยสภาพคล่องตัวนี้สบายหายห่วงนะครับห้าเท่า ในส่วนของ ดี อี นะครับอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ เออเห็นไหมครับต่ำกว่าหนึ่งต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด อันนี้นะครับสุขภาพเนี่ยยอดเยี่ยมนะครับสุขภาพยอดเยี่ยมนะครับสำหรับหุ้น เมป นะครับในส่วนของวงจรเงินสดเราไม่ได้ดูงบดุลอย่างเดียวนะครับเราดูในส่วนของวงจรเงินสดด้วยนะครับว่า เงินไหลเข้ากิจการเนี่ยนะครับมันเอาตัวรอดได้ไหมนะครับไม่ใช่ว่าเงินไหลเข้าเนี่ยช้ากว่าเงินไหลออกเงินไหลออกเนี่ยมากแล้วก็เร็วกว่าอะไรเงี้ยกว่าเงินจะเข้าบริษัทอันอันตรายนะครับอันในส่วนของ เมป นะครับ เงินไหลเข้าบริษัทใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณสิบกว่าวันไม่เกินสิบห้าวันโดยประมาณนะครับ อันนี้นะครับ นำไปชำระเจ้าหนี้การค้าอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่เดือนกว่าเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีอำนาจต่อรองพอสมควรเลยนะครับเขาเลยขายได้ค่อนข้างแพงนะครับราคา ไอ พี โอ แพงมากๆนะครับในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับบริษัททำธุรกิจแล้วมีกำไรหรือไม่เราก็ดูบรรทัดแรกนี่แหละนะครับเออเนี่ยครับอันนี้อยู่นอกตลาดอยู่นะครับสามร้อยห้าสิบเจ็ด เอ่อสามร้อยห้าสิบสี่ล้านนะครับปีหกหกเนี่ยเข้าตลาดปีแรกนะครับก็สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านปีหกเจ็ด สี่ร้อยสี่สิบแปดล้านนะครับอันนี้ก็ในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับกิจกรรมการลงทุนนะครับถ้าเป็นลบเนี่ยโอเคเลยนะครับก็ถือว่าลงทุนนะครับแต่ว่าจะต้องไม่มากกว่านะครับกำไรที่ทำได้นะครับปีนี้ก็ลงทุนจัดหนักอยู่นะครับปีหกเจ็ดเนี่ยมันเป็นส่วนของการใช้เงินจาก ไอ พี โอ เข้ามานี่แหละปีหกหกนะครับก็มีการใช้เงินละในส่วนของ อ่าเห็นไหมครับตรงเนี้ยนะครับก็นำไปสู่จากตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือความเป็นไปได้นะครับของการใช้เงินลงทุนที่ ไอ พี โอ เข้ามากิจกรรมการจัดหาเงินเนี่ยนะครับระดมทุนครั้งแรกนะครับปีหกหกก็คือ ไอ พี โอ นะครับเนี่ยสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านจะอยู่ที่นี่นะครับ แล้วคราวนี้ก็ ในส่วนของงบกระแสเงินสดจะอยู่ประมาณนี้นะครับกำไร กำไรสุทธิต่อหุ้นภาพรวมอะไรต่างๆนะครับมีเจ้าหนี้การค้าด้วยเห็นไหมครับเจ้าหนี้การค้า เออเจ้าหนี้การค้าอยู่ประมาณนี้นะครับหนี้น้อยมากๆนะครับหนี้สินรวมอยู่ที่เห็นไหมครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยกว่าล้านนะครับประมาณร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบหกล้านนะครับงั้นแล้วในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเอาอยู่นะครับถือว่าเป็นบริษัทที่ใช้ leverage หรือหนี้สินเนี่ยน้อยนะครับเพราะว่าทุนจดทะเบียน เอส เอ็ม อี แค่ห้าล้านเองนะครับทำกำไรไปได้ถึงสองร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านก็ถือว่าเป็นเป็นหุ้นที่นะครับ มีมูลค่าเพิ่มนะครับผู้บริหารเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าและก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัทเอามาขายได้ดีด้วยนะครับดูจาก เอส เอ็ม อี นะครับ เออกำไรตั้งสองร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านมันก็เลยเป็นที่น่าสนใจเลยขายได้แพงมากๆนะครับเออห้าสิบหกเท่าอ่ะขายได้ห้าสิบหกเท่าลงทุนบาทหนึ่งขายได้ห้าสิบหกบาทอย่างเงี้ยนะครับลงทุนห้าสิบสตางค์ขายได้ยี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ห้าสิบสตางค์ข้างหลังเนี่ยเป็นเป็นต้นทุนเป็นต้นทุนนะครับอันนี้ถ้าเราดูจาก งบการเงินห้าปีนะครับอ่าเพื่อนๆลองดูนะครับว่าอ่าเราดูหกบรรทัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างรายได้ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ สองพันสองร้อย เพื่อนๆจะเห็นเลยว่านะครับ เส้น curve นะครับ กราฟของ รายได้ของหุ้น เมป เนี่ยถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย อย่างเงี้ยนะครับแล้วเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย อย่างเงี้ยแล้วก็เป็น สองพันสองร้อย นะครับอันนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับเป็นอะไรที่ ดูดีนะครับแล้วคราวนี้ก็ในส่วนของกำไรสุทธิ สองปีนี้เราเรายังไม่นับนะครับเพราะว่าอยู่นอกตลาดอย่างเงี้ยแต่เราดูเป็น guideline ว่าผู้บริหารเนี่ยเป็นบุคคลนะครับสร้างมูลค่าเพิ่มให้ให้กับบริษัทนะครับเพราะว่าทุนจดทะเบียนห้า ห้าล้านเนี่ยยังสร้างกำไรสุทธิไปแบบมโหฬารเลยนะครับอันนี้ในส่วนของหลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับก็ไม่ได้ ทำให้ได้มากถึงขนาดนั้นนะครับเออแต่ว่านะครับก็พอเห็นภาพว่ามีการเติบโตนะครับมีการเติบโต หมายความว่าถ้าเรานับจากตรงนี้นะครับเออ ไปหาปีต่อมาอันนี้เราจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับความจริงนะครับหลังจากที่เพิ่มทุนเข้ามาแล้วเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับหมายความว่าอย่างไรกำไรสุทธินะครับเพิ่มขึ้น ตามรายได้ที่เพิ่มขึ้นแบบแบบสวยงามนะครับอ่ารวมต้นทุนและค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นเป็นเป็นเงานะครับของรายได้นะครับกำไรสุทธิอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับก็ ไม่ได้ใช้ไอ้เขาเรียกว่าเรื่องของ อ่าเรื่องของ รายจ่ายอะไรมากมายน่าจะเป็นรายจ่ายคงที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับรายจ่าย แปรผกผันก็อาจจะมีบ้างนะครับรายจ่าย แล้วคราวนี้ในส่วนของกำไรสุทธินะครับ เราดูจากตรงเนี้ยเราก็ต้องดูอัตราการเติบโตด้วยนะครับ อันนี้ตัวเลขเนี่ยมันจะไม่โกหกเรานะครับอัตราการเติบโตนะครับจาก ไอ พี โอ ในปีหกหกเนี่ย บาทสามสิบนะครับพอมาปีหกเจ็ดนะครับบาทสี่สิบเจ็ดเนี่ยอันนี้โตขึ้นในอัตรา สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วคราวนี้นะครับ คิว หนึ่ง ของปีหกแปดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปดสตางค์ต่อหุ้นนะครับซึ่งนะครับปีหกเจ็ดเนี่ยอยู่ที่สามสิบห้าสตางค์ต่อหุ้นนะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณสามสตางค์นะครับคราวนี้ถ้าเรามองว่า คิว หนึ่ง ถึง คิว สี่ บวกรวมกันนะครับเราลองเอาสามสิบแปดสตางค์เนี่ยนะครับสามสิบแปดสตางค์เนี่ยคูณสี่มันก็จะเป็นประมาณ หนึ่ จุดห้าสอง เห็นไหมครับ หนึ่งจุดห้าสอง บาท หมายความว่านะครับปี หกหก เนี่ยที่ ไอ พี โอ เข้ามา หนึ่งบาทสามสิบ ใช่ไหมครับ คราวนี้ ปีที่ผ่านมา หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะครับ ถ้านะครับปีนี้ถ้าทั้ง สี่ คิว เราคำนวณจากตรงนี้คูณ สี่ นะครับ สี่ ไตรมาสนะครับ ก็จะเป็นประมาณบาทนะครับ บาท ห้าสิบสอง ถ้าบาท ห้าสิบสอง นะครับ เทียบกับปีก่อนก็คือนะครับ บาท สี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อหุ้นเนี่ยนะครับ ก็จะโตขึ้นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆเห็นภาพอะไรไหมครับ เห็นภาพก็คือว่า มันไม่ได้เป็น อ่า มันไม่ได้เป็น fast นะครับ มันไม่ได้เป็นไอ้ growth stock แบบโตเร็วนะครับ เออมันจะกลายเป็น อ่า โต โตปกติแล้วก็โตช้า อันเนี้ยผมเลยบอกให้เพื่อนๆระวังว่าโอเคนะครับ ถ้าเรามุมมองของเราว่าโอเคเป็นหุ้นที่มันร้อนแรงมาแล้วนะครับ อ่า ร้อนแรงมาแล้ว แล้วคราวนี้มันเป็นช่วงขาลงอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมาปรากฏตรง ตรงตัวเลขตรงเนี้ย มันยืนยันเราได้ระดับหนึ่งว่าโอเค มันไม่ได้เติบโตในอัตราที่แบบ อ่า มัน มันน่าสนใจนะครับ หมายความว่าถ้าเติบโตในระดับนะครับอันนี้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ถ้าผมมองว่าโอเคสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ เออ แต่อันเนี้ยคืออัตราการเติบโตเนี่ย ดูอาจจะ drop ลงด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้ไม่เป็นความเห็นส่วนตัวเฉยๆนะครับ ตัวเลขตรงเนี้ยมันยังไม่ชัดนะครับ ก็คืออันนี้เป็นแค่ตัวเลข คิว เดียวนะครับ ไตรมาสเดียว เพื่อนๆจะต้องรอให้มันครบ สี่ ไตรมาสเราก็จะทราบความจริงว่ามันจะรักษาระดับในอัตรา สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ทุกปีหรือไม่นะครับ growth แต่ถ้าอยู่ในระดับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยนะครับ ณ ระดับราคาปัจจุบันเนี่ย สิบแปดบาทเจ็ดสิบ สิบเก้า บาทอย่างเงี้ยนะครับ ณ วันปิดตลาดวันนี้ก็ สิบเก้า บาทอย่างเงี้ย สิบเก้า บาทเนี่ยถือว่า ถ้าเติบโตในระดับอัตรา สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทุกปีทุกปีนะครับ ไปไปข้างหน้าอีกนะครับ สิบ ปีนะครับ ห้าถึงสิบ ปีเนี่ยน่าสนใจนะครับ น่าสนใจ อ่าเรามาดูในส่วนของความรู้ความสามารถนะครับของผู้บริหารที่สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับนักลงทุนนะครับหรือผู้ถือหุ้น เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ จากที่สร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนหรือผู้ถือหุ้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันลงมาเหลือ สามสิบสาม มันลงมาเยอะเหลือเกินนะครับแล้วปีนี้ก็จะ drop ลงอีกนิดหนึ่งเห็นไหมครับเอออันนี้มีความเป็นไปได้ว่านะครับก็คือรักษาระดับนะครับมันไม่มีต้นไม้ที่โตทะลุถึงสวรรค์ได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับอันนี้เป็นข้อควรระวัง แล้วเดี๋ยวจะมีข้อควรระวังอีกอีกประการหนึ่งนะครับจุดที่มีความน่าสนใจเห็นไหมครับก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะดูประวัติราคาได้นะครับจาก สามสิบสอง บาทที่บอกว่าขึ้นไปถึง สี่สิบเก้า บาทนะแล้วมันลงมา ยี่สิบห้าเนี่ยมันลงมาที่ สิบแปด บาทอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องระวังนะครับถือว่า เตือนกันนะครับแล้วถามว่ามันมีดมันตกถึงพื้นหรือยังเนี่ยถ้าเราไปรับหุ้นอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ว่ามันตกถึงพื้นเราก็เข้าเลยนะครับอันนี้อยู่ที่ศาสตร์และศิลป์ของการประเมินมูลค่าหุ้นของเพื่อนๆนะครับ คราวนี้ในส่วนของ การจ่ายปันผลนะครับปีแรกไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับปีที่ สองเนี่ยครับคือ สองจุดห้าสอง และปีล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดแปดแปด อันนี้มันเกิดจากราคาที่มันร่วงลงมานั่นเองนะครับมันไม่ใช่ระดับราคาที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับมันอยู่ที่ สิบเก้า บาทนะครับถ้า ยี่สิบห้า บาทอัตราการจ่ายปันผลมันก็จะ น้อยกว่านี้นะครับต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้การจ่ายปันผลถือว่าค่อนข้างน่ารักนะครับค่อนข้างน่ารักแต่ว่าอันตรายสำหรับถ้ามันไม่ใช่หุ้นเติบโตนะครับมันไม่ใช่หุ้นเติบโตแล้วในส่วนของ พี บี วี นะครับเมื่อก่อนแพงนะครับประมาณนี้ตามมูลค่าทางบัญชีนะครับแล้วก็ลดลงมานะครับเห็นว่าตลาดนะครับเริ่มรับรู้ว่าความจริงมันไม่ใช่เก้าความจริงณปัจจุบันมันคือ สามจุดหกห้า อะไรเงี้ยนะครับราคาเมื่อเทียบกับมูลค่าทางบัญชีมูลค่าทางบัญชีเนี่ยอยู่ที่ ห้า บาทนะครับสิบสอง สตางค์นะครับแต่ว่าขายกันอยู่ที่ สิบเก้า บาทนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของราคานะครับเป็นการประเมินนะครับมาตรฐานขั้นต่ำนะครับในส่วนของ พี บี วี นะครับในส่วนของ พี อี นะครับเฉลี่ยสามปีไม่เกินไม่เกิน ยี่สิบห้า เท่าแน่นอนนะครับถ้ามองเป็น growth แต่ถ้ามองเป็นหุ้นนะครับ defensive อย่างเงี้ยนะครับหุ้นปันผลอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ก็คือเกินเกณฑ์สิบห้านะครับสิบห้าเท่าขึ้นไปนะครับเกินเกณฑ์อยู่แต่ปีล่าสุดเนี่ยคือต่ำกว่ายี่สิบนะครับอันนี้อยู่ในเกณฑ์นะครับ คราวนี้เราไปดูในส่วนของเทคนิคบ้างนะครับในส่วนของกราฟเทคนิคเนี่ยอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆผมเตือนหลายอย่างก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ เรามาดูนะครับเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะครับของหุ้น เมปกันนะครับหุ้นตัวนี้นะครับอันนี้เป็นกราฟมันนะครับ เอ็ม เอ็น นะครับกราฟเดือนเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าที่ผมบอกว่าราคามันขึ้นไปที่สี่สิบเก้าบาทนะครับมันอยู่ตรงกลางของตรงนี้พอดีนะครับ ราคาตรงนี้กรอบหนึ่งก็จะเป็นช่วงสองบาทอย่างเงี้ยนะครับก็นะครับราคาขึ้นไปสูงสุดเนี่ยนะครับจากที่ ไอ พี โอ เข้าไปนะครับเห็นไหมครับราคาขึ้นไปที่สี่สิบเก้าบาท แล้วสี่สิบเก้าบาทเนี่ยนะครับสามเดือนเนี่ยนะครับมีการเทขายลงมาสามเดือนซ้อนเลยนะครับ จากสี่สิบเก้าบาทเหลือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดบาทเนี่ยนะครับอ่ายี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบแปดบาทนะครับอยู่ราวๆนี้นะครับลงมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นอีกสี่เดือนนะครับขึ้นอีกสี่เดือนก็ไปแตะที่อยู่ระดับนะครับ อ่าอยู่ระดับที่สามสิบกว่าอย่างเงี้ยนะครับถามว่านะครับ ถ้าดูจากกราฟมันแล้วนะครับไม่สามารถที่จะเบรกนะครับหรือว่า break out นะครับ อ่าหมายความว่าเนื้อเทียนเนี่ยนะครับ เป็นแท่งสีเขียวนี่ปิดเหนือไส้ของ time frame มันของเดือนที่สามของการที่ ไอ พี โอ เข้ามาเนี่ยไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน ไม่สามารถเบรกได้นะครับขึ้นไม่ได้นะครับลงยาวเลย นะครับ ลงยาวเลย อันนี้คือกรอบราคาที่เป็น ไอ พี โอ นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด บาทเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นไปอีกนะครับ สามสิบ กว่าบาทนะครับ ตรงจุดเนี้ยนะครับ ขึ้นลงตรงเนี้ยสามสิบ ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ขึ้นตรงนี้ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแล้วใครที่จับจังหวะเป็นนะครับ จับจังหวะเป็นดูกราฟราคาเป็นก็อาจจะใช้ฟิโบตีฟิโบนะครับ ใช้ฟิโบที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำกำไรได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับ เราวัดจากไส้ตรงนี้ขึ้นมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แล้วก็ลงยาวเลยนะครับ ลงยาวเลย คราวนี้ถ้าเราดูจากกราฟนะครับ พี เอ Price Action ของหุ้นตัวเนี้ยนะครับ ในช่วงเนี้ยนะครับ ถ้าเรามองจากกราฟตรงเนี้ยเพื่อนๆว่ามันจะมีแรงขึ้นได้ไหม อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่นะครับ ต้องระวังนะครับ มันมีการถอดไส้แท่งก่อนหน้านี้ แล้วก็ช่วงเนี้ยนะครับ วอลลุ่มค่อนข้างจะเบาบางนะครับ เบาบาง อย่างที่ผมคุยว่าที่เตือนไว้นะครับ ว่าเรื่องของอัตราการเติบโตนะครับ อาจจะไม่โต สิบสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับปี หกหก มาหาปี หกเจ็ด นะครับ อันนี้ก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยนะครับ price action นะครับ ร่วงลงไปได้อีกนะครับ ร่วงลงไปได้อีก อาจจะไป ต่ำกว่านี้อีกได้นะครับ อันนี้ อันนี้พูดถึงกราฟเทคนิคนะครับ ดูพื้นฐานอ่านเทคนิคนะเข้ามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็อาจจะอยู่ใน โอกาสที่อาจจะลงต่อได้อีกนะครับ อันนี้ก็ต้องดูกันยาวๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็นำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แล้วก็ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุน สวัสดีครับ